แต่คุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยถามว่ามีการพูดชื่อย่ออะไรต่อมีอะไรด้วยนะคุณอนุทินก็เลยบอกเลยว่าถ้ามีหลักฐานจริง
คน
จะเปิดทำไมชื่อย่อเปิดตัวจริงไปเลยสิ
อ่างเดียวเนี่ยครับ
เมื่อกี้คุณณฐพรเขาไปให้สัมภาษณ์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการที่เขามายื่นยุบพรรคภูมิใจไทยด้วย
มันก็น่าจะเกี่ยวข้องนะมั้งคนเรามันมีโลภโกรธหลงทุกวันนี้มันเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นแหละครับ มีอะไรที่เพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติบ้างเสียเวลาประชาชน เสียโอกาสประเทศชาติทั้งนั้นเลยนี่มันคือความอย่างว่านะศีลธรรม
เมื่อกี้คุณณฐพรเขาไปให้สัมภาษณ์เพิ่มมาฮะ สาเหตุที่เขามีหลักฐานที่ยุบพรรค
แต้วคนที่ต้องปกป้องพรรคภูมิใจไทยสุดชีวิตก็ออ่างเดียวนี่แหละครับ ไม่มีอักษรอื่นคนที่จะทำให้พรรคภูมิใจไทยเจริญหรือตกต่ำก็ออ่างนี่แหละ
เขาอ้างว่าถ้าเขามีหลักฐานเขาจะพร้อมเปิดชื่อสองส
ก็เปิดสิจะเก็บไว้หาอะไรไปถึงโรงถึงศาลก็เปิดที่เขาไม่เปิดที่ถือว่าปกปิดนะ
ว่า
กล้าไหม เอ่ยชื่อมาเลยสอไหนกลัวจะเป็นสอที่แบ็คเขาเปล่าลองไปเช็คดูสิว่าเขาถูกใครไล่ออกจากที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทย
แปลว่าก่อนหน้านี้คุณอนุทินรู้จักณฐพรแล้ว
รู้ว่าเป็นใครแต่ไม่รู้จักส่วนตัวรู้ว่าเข้ามาเป็นที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยซึ่งไม่ได้เคยทำประโยชน์อะไรให้กับกระทรวงเลยอดีตปลัดแต่งตั้งเข้ามาพอปลัดท่านนั้นเกษียณไป
นี่ก็เป็นการตอบโต้เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็มีพูดถึงพรรคภูมิใจไทยด้วย
ค่ะ